รายการต่อไปนี้นะครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำหรือสนับสนุนให้ทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดนะครับ ก่อนเข้ารับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Hello Go Hub แล้วก็กดติดตามช่อง Hello Go Hub ด้วยนะครับกดตรงนี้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 เลยนะครับผม
สวัสดีครับผมกลับมาอยู่กับ Channel Hello Go ครับและก็อยู่กับโกเช่นเดิมครับผมกับห้องเดิมครับห้องนี้ที่พูดกันโคตรบ่อยเลยกับ Slot XO Game 88 นะครับห้องสล็อตที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้เลยนะฮะวันนี้โกก็ยังอยู่กับค่ายเดิมครับกับ PG Slot นะครับและอยู่กับ เกมสล็อตเกมเดิมแต่เล่นไปแล้วนานแล้วนะแล้วก็จะกลับมาเล่นอีกทีหนึ่งนะครับตอกย้ำความปังของมันนะครับ กับตัวนี้เลยครับผม Egypt Book Meister ครับผม Meister นะฮะ มันเป็นเกมที่แบบว่า แม่งโคตรสนุกอ่ะมันมีตัวอะไรนะเทพแห่งความตายแล้วก็เทพแห่ง มันจะเป็นแบบเทพแห่งนรกแล้วก็เทพแห่งสวรรค์อ่ะทุกคนอ่ะก่อนจะเล่นนะครับเข้ามาดูกับตารางการจ่ายของมันสักหน่อยนะฮะเข้ามาศึกษาดูครับว่าแต่ละตัวมันมีความหมายยังไงนะเวลาเราเล่นนะฮะมันมีผลอย่างมากนะครับทุกคนกับการที่เราจะปั่นแต่ละรอบนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์นะฮะแต่ผมไม่เคยได้งูยักษ์นะเนี่ยนะครับถ้าได้บุ๊กนะครับบุ๊กตัวนี้4ตัวนะครับมันจะสามารถเลือกโบนัสนะครับพิเศษได้นะฮะแต่วันนี้ครับผมโกครับมาแจกสูตรครับถ้าได้โบนัสแล้วจะต้องเลือกตัวไหน เป็นยังไงล่ะ โอเคครับผมมากับทุนเท่าเดิมครับผม500 บาทนะครับอาจจะมีจุด85 สตางค์มานิดๆ เปิดตัวด้วย5 บาทเหมือนเดิมครับตามสูตรโก ถือว่าสวยนะฮะเปิดมานี้ได้มันแล้ว1 บาทนะฮะมันอาจจะดูน้อยนะทุกคนแต่ว่าบางทีเวลามันเด้งอ่ะ เวลามันเข้าเด้งๆนี่แบบโอ้โหแม่งหายใจได้ไม่ทันอ่ะ บุ๊กมาบุ๊กมาบุ๊กมาจริงๆแล้วไอ้ตัวนี้เราสามารถซื้อฟีเจอร์ได้นะ ใช่ไหมเราซื้อฟีเจอร์ได้นะฮะแต่ว่า มันก็ไม่การันตีว่าเราจะได้กำไร 100% เพราะฉะนั้นก็ต้องดูดีๆระวังด้วยนะครับผม ชีสเกือบได้ไว้ เป็นนะได้มาแล้ว17 บาทถือว่าคุ้มนะถือว่าคุ้ม เฮ้ยกระบองสั่นเฮ้ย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 บุกมาบุกมาแบงค์บุกแบงค์บุกบุกบุกนั่นแหละฮะ บุกมาครับ คือตอนนี้เราได้เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เชิด แล้วฮะ นี่คือความลับฮะ มาถึงแล้วก็ไม่ถือว่าไวว่ะ ถ้าเข้ามาหน้านี้ทุกคน โกนะครับ จะให้ทุกคนเลือกตัวนี้นะ คือแบบเอาคูณ10ไว้ก่อน เพราะว่ายังไงแล้วหมุนไปแล้วอ่ะ มันคูณ10ไงทุกคน เห็นไหมได้10มา คูณ10เป็นไงอ่ะ10 10เป็น100อย่างเงี้ย เห็นปะ เห็นไหม หรือแบบ หมุนไปแล้วนะฮะ ตัวที่มันได้ปุ๊บนี่ครับ เฮีย 2,000 ทุกคน 2,640 เฮีย เห็นไหมบอกแล้วว่า คือเราถ้าเราได้คูณเยอะอะ คือแบบเพื่อนๆถ้าแบบเราได้คูณเยอะเว้ย มึงเราอะ ทุกคนลองคิดดูว่า มีเงินอยู่10 บาทเงี้ย คูณไปอีก10เงี้ย เป็น100แล้วเห็นปะ หมุนน้อยเป็นไงอะ หมุนน้อยแต่ว่าได้ 100% ป้า ดีกว่าหมุนแบบหมุนเยอะ แต่ได้คูณน้อยอย่างเงี้ย แต่ถ้ามันไม่แตกเลยทำไงอะ เนี่ยฮะ เราเสี่ยงฮะ เราเสี่ยง เฮียนี่กูตกใจว่ะ คือนี่ยังตกใจอยู่เลยทุกคน แม่งช็อกอะ ใช่แบบเติมมา500แตกแป๊บเดียวแตก คือยังเล่นไม่ถึงไหนเลยทุกคน อ่ะ อันนี้ก็เป็นของแถมฮะ คูณนะครับมาอีก13อ่ะนะครับ รวมรางวัลแล้วที่ 2,704 บาท โคตรเยอะ แสดงว่าตอนนี้คือเกมมันกำลังแบบ มันกำลังได้ทุกคน คือแบบเราต้องศึกษาดีๆ แล้วก็ดูแนวทางเกมดีๆนะ แล้วก็ย้ำอีกทีว่าถ้าเข้ามาเจอตัวการ์ดเมื่อกี้นะ ให้เลือกเหมือนโกนะฮะ ก็คือหมุน5นะครับ คูณ10นะ จำไว้เลยนะครับผม อันนี้โกได้สูตรมาจากเพื่อนอีกทีนึงนะฮะ แล้วแม่งก็ได้ผลจริงเว้ย นะฮะ เฟิบเฟิบอันนี้เราไม่หยุดนะฮะ ครับ วิดีโอนี้นะครับ เป็นวิดีโอที่จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะครับ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับ ที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ควรได้รับ ควรมีวิจารณญาณ แล้วก็ได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะฮะ แล้วก็ไม่แนะนำให้ทำตามทุกกรณีเลยนะครับ หรือแบบอย่าทำตามครับผม เพราะว่าสูตรของใครของมันนะครับ กว่าจะได้มาขนาดนี้ครับ โกเองก็เล่นมาเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใครครับอยากจะเข้ามาเล่นแบบนี้นะครับ แบบว่ามาลุ้นตื่นเต้นแบบโกเหมือนเมื่อกี้หมายแทบช็อกตายห่านะครับใครจะเข้ามาเล่นนะครับ โกได้แปะลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะฮะ ปักหมุดไว้เรียบร้อยนะฮะ สมัครลิงก์กันเข้ามานะครับ ตอนนี้มีโบนัสครับผม สมัครครั้งแรกนะครับ มีโบนัสให้ 150 บาท โอ้โห โกไม่เสียดาย อยากจะแบบเปลี่ยนลิงก์แล้วไปสมัครใหม่อีกรอบนึง แบบว่ากูจะสมัครแบบเอาให้หนักเลยอย่างเงี้ย จะได้แบบเขาจะได้มีโบนัสมาให้นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผม ใครที่เข้ามารับชมโกครั้งแรกนะครับ Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Channel Hello Go Hub แล้วก็ทางแฟนเพจ Hello Go Hub ด้วยนะครับ โหแม่งแต่ตอนนี้แบบว่าเกมผมยังไม่เข้าเลยทุกคน เชี่ย เอ้ย ซื้อฟีเจอร์ดีกว่าไหม เดี๋ยว เจอแล้วกูบุ๊กมาแล้วครับบุ๊กมาบุ๊กมา บุ๊กมาครับผม บุ๊กมาบุ๊กมาเพราะกูซื้อฟีเจอร์ไอ้เหี้ยเค มันเหมือนแบบอะไรอ่ะมันเหมือนคิดว่ามันจะต้องได้เหมือนเดิมเพราะตัวนี้ อ่ะเราลองไปดูกับสูตรเดิมนะฮะ คืออันนี้มันจะเป็นแบบโกจะเลือกเหมือนเดิมนะก็คือแบบมันได้สมุดเยอะใช่ไหมโกเหมือนเดิมครับผมเอาคูณ10ไว้ก่อน นะฮะคือมันก็ต้องเสี่ยงอ่ะทุกคนแบบว่า มันถือว่ามันเสี่ยงนะในการที่จะเลือกนะเราไม่รู้ว่า มันจะออกนอกมากขนาดไหนแต่ว่าโหเพื่อนบอกว่าให้มึงเจอแบบนี้ให้มึงใช้สูตรนี้ นะครับนี่นะครับ ก็มาครับผม80เหลืออีก5รอบ เหลือ4เหลือ3อุ้ย เหลือ2เชี่ย โอ้แม่งเพิ่งมา โอ้ เหลือ1ป่ะ132เชฟคูณไหม ไม่คูณอะทุกคน แต่ว่าแบบได้คูณ12เฉยๆอะแต่แบบไม่เหี้ยอะไรเลยอะ แต่ก็ถือว่า ได้เนาะ โอเคเพราะว่าเราก็แค่แบบอยากทวนสูตรเดิมนะฮะ เอาเป็นว่านะครับใครนะที่เข้ามารับชมครั้งแรกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Hello โกครับแล้วก็ย้ำนะครับว่าวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำหรือให้ทำตามนะฮะทุกคนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้โกขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ